คือโรงเรียนของหนู มีคุณครู ผู้มีศีล เสียสละ เอาภาระนักเรียน
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมหมู่มิดีทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวอัญชลีพุ่มแย้มนะคะ ปัจจุบันอายุ หกสิบห้า ปีค่ะ ชื่อเล่นว่าเล็กค่ะ ชื่อทางธรรมว่าเย็นแสงธรรมกล้าจนนะคะ ก็มีกิเลสเล็กๆเมื่อเช้าค่ะ ก็ปกติก็จะเข้าไปช่วยคุณหมอทำฟันน่ะนะคะ ทีนี้ก็ ก็ไม่อยากตามคนแล้วอะค่ะ ก็เลยให้ประกาศว่าใครจะทำฟันที่เป็นจิตอาสานะคะ ได้ทำฟัน ทีนี้มีก็ก็มีไปสมัครหลายคน แล้วทีนี้มีอาท่านหนึ่งอะค่ะ ท่านไป เอ่อท่านยังไม่ได้เป็นจิตอาสา ท่านรู้สึกจะเป็นคบคุ้นอะไรหรืออะไรเนี่ย เล็กไม่เข้าใจ แล้วเล็กก็เลยบอกแกว่าบอกเอาเอาบอกว่า ไม่ไม่อยากให้อมรรัตน์ทำให้ เพราะแกยังไม่ได้เป็นจิตอาสา ทีนี้ตัวเราเองเนี่ยเราอยากให้ให้จิตอาสาเนี่ยได้ทำก่อน เพราะว่าเวลาเรามีน้อย ทีนี้อมรรัตน์ก็บอกว่าเธอนี่มัน มันไม่ยุติธรรมกับเพื่อน เขาก็อยากทำใครๆเขาก็อยากทำ ทำไมเธอเธอเธอถึงไม่ให้เขาทำ เธอให้เขาไป เราเล็กก็เลยบอกว่าอยากให้จิตอาสาได้ทำก่อน ท่านก็บอกว่าใครเข้ามาก่อนก็ให้เขาทำ จะเป็นจิตอาสาก็ได้ เป็นผู้คบคุ้นก็ได้ให้เขาทำ แล้วเราก็เลยมานั่งคิดว่าเออมันก็จริงเนาะ ถ้าถึงรอบของเขาที่เขาจะได้กุศลที่เขาทำมาเขาก็ต้องได้ทำ ถ้าคนแม้กระทั่งจิตอาสาถ้ายังไม่ถึงรอบเขาก็จะไม่ได้ทำ เราก็เลยก็มานั่งคิดว่าก็ถูกของอาหมอรัตน์ค่ะ เพราะว่าทุกคนเราทำมาได้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็มีทุกประมาณนี้ค่ะอาจารย์
เอ้าว่าไง <laughs> เราคอมเมนต์โอ้ เราเดินเข้าไปไม่ได้ยินอ่ะได้ยินแต่แงบแงบแงบมันฟังไม่ออก
ให้พูดใหม่ไหมคะอาจารย์
<laughs> ทุกเรื่องอะไรเอาเอาเราหายทุกยังไง
เออก็มีทุกเล็กๆอะค่ะ คือไปช่วยเอ่อหมอฟันท่านหมอเอ่อท่านอมรรัตน์อยู่ข้างในห้องทำฟันค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้มันตามคนยากอะค่ะ ก็เลยให้อาเอท่านประกาศว่าจิตอาสาท่านใดจะมาทำฟันบ้างให้มาลงชื่อ ทีนี้ก็มีจิตอาสาหลายท่านนะคะ ก็ไปลงชื่อ พอลงชื่อเสร็จแล้วก็มีผู้คบคุ้น ท่านหนึ่งแล้วก็คิดว่าอยากให้จิตอาสาน่ะทำได้ก่อนเพราะว่าเรามีเวลาน้อยทีนี้ผู้ควบคุมก็เหมือนกับว่ามาทีหลังทีนี้อาหมอรัตก็บอกเธอเนี่ย ไม่น่ารักเลย ทำไมถึงแบบไปแบบต้องมีคนนี้คนนั้นใครเข้ามาก่อนก็ให้เขาทำก่อนแล้วเล็กก็เลยบอกอาหมอรัตว่าก็อยากให้จิตอาสาทำก่อนนะคะอาหมอรัตก็บอกว่าอ้าวก็ถ้าเขาจะได้ทำก่อนก็ต้องให้เขาทำก่อนเพราะว่าถ้าวิบากเขาต้องได้ทำก่อนก็ได้ทำก่อนก็ทำความดีมาเขาก็ต้องได้ทำก่อนทีนี้เล็กก็เลยมานั่งคิดเออก็จริงอย่างที่อาหมอรัตพูดอะค่ะ ว่าถ้าเขามีกุศลที่จะได้ทำก่อนเขาก็ควรจะได้ทำก่อนแต่เล็กก็ไม่ให้เขาทำอะค่ะเล็กไล่เขาไป เล็กก็เลยรู้สึกว่าเอออาหมอรัตท่านพูดถูกแล้วก็มาสำนึกได้ว่าเออเนาะมันก็จริงของอาหมอรัตที่พูดอะค่ะก็มีทุกข์ใจเล็กๆแค่นี้ค่ะสาธุค่ะ
ความจริง ความจริงแล้วนี่อยากอะไรก็ต้องเลิกอยากอันนั้นอ้าวอย่างกิเลสของเราใช่ไหมเราอยาก เราเราก็คิดว่ามันดีอยากให้จิตอาสาทำก่อนอ้าวผู้คบคุณอะไรก็ทำทีหลังใช่ไหมแต่เราไปติดดีนั่นมันก็ไม่ได้ เราไปอยากได้ถ้าได้แล้วสุขใจมันก็แค่สุขที่ไม่มีมีแต่ทุกข์ตลอดกาล ถ้าเราไปอยากถ้าเราไปอยากได้เราก็หลงทางละ นะเราก็เพิ่มทุกข์เข้าไปละถ้าไม่ได้มันก็ทุกข์ก็นั่นแหะคือสัจจะ อยากได้ไม่ได้เราก็ทุกข์ถ้าเราเลิกอยากได้อ้าวเลิกอยากได้มันก็ไม่ทุกข์อ่ะ พอเราเลิกอยากได้สุขในเรื่องนั้นมันจะได้ไม่ได้เราจะไม่ทุกข์เลยเราก็ผ่องใสไร้กังวลละ ไม่มีทุกข์ใดๆละ ส่วนมันจะเป็นไปตามที่เราคิดหรือไม่ก็ได้มันจะเป็นไปอย่างที่เราคิด มันทำได้ถ้ามันถูกต้องมันทำได้ก็ได้ทำไม่ได้ก็ได้คราวนั้นมันจะเป็นยังไงมันจะออกมา แบบที่เราคิดหรือไม่ก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น อ่า ก็ต้องล้างความยึดนั่นแหละอ่าส่วน ถ้านะพี่หมอรัฐนะไปยึดว่าต้อง ใครมาก่อนอย่างนั้นอย่างนั้นต้องใครมาก่อนก็คนนั้นนะไม่ต้องไปยึดจิตอาสาผู้ควบคุมนู่นนี่ นะถ้าไปยึดแบบนี้ นะแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นก็ทุกข์อีกเหมือนกัน คือแบบ ที่พี่หมอรัฐพูดมันก็ดีแบบนึงใช่ไหมเออใครมาก่อนก็ได้ก่อนใครมาหลังก็ได้หลังมันก็ดีแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าไปยึดว่าต้องต้องเอาดีแบบนี้ถ้าได้ดีแบบนี้ฉันจะสุขใจ ไม่ได้แบบนี้ฉันจะทุกข์ใจก็ทุกข์อีก <laughs> ก็ต้องไม่ยึดอ่ะ ซึ่งจะไม่ทุกข์พี่หมอรัฐเองก็ต้องไม่ยึด ว่าเออ ว่าจะต้องเป็น มาแบบใครมาก่อนได้ก่อนใครมาหลังได้หลัง อ้าวถ้าไปยึดแบบนี้ถ้าไม่เป็นแบบนี้ก็ทุกข์แต่ถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ อ่าหรือพี่หมอรัฐจะไปยึดว่าเออจิตอาสาต้องก่อน นะ ผู้ขอบคุณมาทีหลังต้องหลังไปยึดแบบนี้ทำไม่ได้ก็ทุกข์อีก ไปอยากอะไรก็ไม่ได้สักอันอยากอะไรก็ไม่ได้ ไม่อยากก็ไม่ทุกข์ พอไม่ทุกข์เสร็จแล้วก็มาดูว่าตอนนั้นมันอะไรควรไม่ควร ก็คุยกันตอนนั้นแหละอะไรควรไม่ควรนะ อะไรเป็นประโยชน์สูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ณเวลานั้นก็เอาอันนั้น มันจะเอาอะไรก็ได้แล้วพอไม่มีทุกข์แล้วนี่ที่เหลือมันก็มีการประมาณมันก็มีถูกมีผิด ประมาณถูกประมาณผิดนะ คนเรานะประมาณก็ไม่เหมือนกันหรอกแต่ถ้าเราไม่ยึดมันก็ไม่มีทุกข์ ประมาณต่างกันแล้วก็ตกลงกันว่าเอาไงเท่านั้นเองเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลทั้งนั้นนะ ถ้าเอาเหตุผลมาทะเลาะกันก็ทะเลาะกัน ใช่ไหม ไม่ควรจะเอาเหตุผลมาทะเลาะกันหรอกคนเรา ควรจะเอาเหตุผลเนี่ย มาล้างทุกข์ใจเอาเหตุผลมากระแทกเพื่อมีว่าเราติดเหตุผลใดไหม ถ้าได้ตามเหตุผลเราสุขใจไม่ได้ตามเหตุผลเราทุกข์ใจเนี่ยเอามาล้างทุกข์ก่อน พอล้างทุกข์ได้แล้วก็ค่อยเอาเหตุผลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ความควรไม่ควรอีกที เพราะฉะนั้นเหตุผลครั้งแรก หรือเหตุการณ์ต่างๆครั้งแรกเนี่ยเอามาเพื่อ ให้เห็นทุกข์เท่านั้นเองว่าเราอยากได้อะไรไม่ได้เราทุกข์ นะเพื่อให้เห็นทุกข์เพื่อให้ล้างทุกข์เท่านั้น ชั้นแรกอริยสัจสี่คือการล้างทุกข์ เอาเหตุผลมากระแทกเอาเหตุการณ์มากระแทก เพื่อที่จะให้เห็นทุกข์เท่านั้นแหละ ปฏิบัติอริยสัจสี่มันมีทุกข์ไหมล่ะกับเรื่องราวเหล่านี้ มีทุกข์ก็แปลว่ามันมีเหตุของมันแหละมันทุกข์ใจมันมีเหตุของมันคือมันอยากได้อะไร นะมันอยากได้เหตุผลไหนอยากได้เหตุการณ์ไหน แต่มันไม่ได้มันก็จะทุกข์เราก็เห็นทุกข์แล้วเห็นทุกข์ก็ล้างทุกข์สิ เลิกอยากอยากเรื่องไหนก็เลิกอยากก็หายทุกข์แล้ว พอหายทุกข์แล้วทีนี้ก็เอาเหตุผลเอาเหตุการณ์ต่างๆนั่นแหละมาประมาณ ว่าอะไรควรไม่ควรนะเออประมาณว่าอะไรควรไม่ควร ก็เอามาประมาณการกระทำว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร นะซึ่งไอ้ควรไม่ควรเนี่ยมันก็มีสองอย่าง ควรไม่ควร สิ่งที่ควรทำแบบตามที่เราคิดแบบที่ดีที่สุดนั่นก็อย่างหนึ่ง นะอันนี้ควรที่สุดดีที่สุดนั่นก็อย่างหนึ่ง ทำได้จริงนั่นก็อย่างหนึ่ง แต่ตามความคิดว่าดีที่สุดหรือว่าตามเป้าหมายว่าดีที่สุดเป็นอย่างนี้ นั่นก็คืออย่างหนึ่ง ถ้ากุศลมันเต็มมันก็ได้แบบนั้นแต่ถ้ากุศลไม่เต็มมันก็ไม่ได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งจริงที่ทำได้จริงมันก็อีกอย่างหนึ่ง นะเราก็ทำตามจริงที่ทำได้จริงนี่แหละก็ในเมื่อเราไม่ทุกข์แล้วก็ไม่มีปัญหานี่ใช่ไหมเราคาดการณ์ว่าเออแต่นี่ดีที่สุดนะแต่เสนอไปแล้วมันไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาเพราะมันไม่ได้ทุกข์แล้วใช่ไหม นะเพราะกุศลอกุศลของแต่ละคนที่ออกฤทธิ์ตอนนั้นมันได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น นี่คือการประมาณ อ้าวสาธุ
เรานักเรียนวิชารามจะภาคเพียรตามฝึกฝน จนเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์